หลังจากฮั่วหวีเฮาแสดงพลังของตน หนิวเทียนเริ่มรู้สึกตกใจ ความดูถูกในแววตาของเขาค่อยๆหายไป และถูกแทนที่ด้วยความประหลาดใจ เขาเริ่มเห็นการยืนหยัดอย่างกล้าหาญของฮั่วหวีเฮาและสายฟ้าสีเขียวพุ่งผ่านท้องฟ้า เสียงคำรามของมังกรดังกึกก้อง พร้อมกับเมฆที่แปรเปลี่ยน เป็นมังกรเขียวขนาดยักษ์จำนวนมาก บรรยากาศราวกับเทพเจ้ามังกรกำลังจะลงมาทำลายล้างทุกสิ่ง สวีซานซือเห็นสัญญาณของอันตราย จึงตะโกนให้ทุกคนถอย เพราะเขาตระหนักว่าพลังของนิวเทียนนั้นอยู่ในระดับเดียวกับผู้อาวุโสระดับสูง หากเขาคิดจะทำลายใครก็ทำได้ในพริบตา นิวเทียนยังไว้ชีวิต แสดงว่าเขายังไม่ได้ลงมือจริง แต่สถานการณ์ก็น่าหวาดกลัวเกินกว่า ที่พวกเขาจะทนไหว ฮั่วหวีเฮายังไม่ถอย เขายืนหยัดทั้งที่เลือดไหลออกจากตา ปาก และจมูก เขาทรุดตัวลง แต่ยังไม่ยอมล้ม ความเจ็บปวดและแรงกดดันมหาศาล อาจบดขยี้เขาได้ทุกเมื่อ แต่ทว่าในใจของเขากลับรู้สึกมีความสุข เพราะยิ่งนิวเทียนแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ความหวังที่หวังตงเอ๋อจะฟื้นขึ้นมาก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น และฮั่วหวีเฮาจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ตราบใดที่ยังมีโอกาสได้อยู่เคียงข้างเธออีกครั้ง หลังจากฮั่วหวีเฮายืนหยัดต้านแรงกดดันของนิวเทียนอย่างกล้าหาญจนเกือบเสียชีวิต นิวเทียนก็เผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เขาถอนแรงกดดันทันที และกล่าวด้วยความกังวลว่าเจ้าอยากตายงั้นหรือ พร้อมยอมรับในพลังและความแน่วแน่ของฮั่วหวีเฮา จากนั้นเขาจึงอธิบายสถานการณ์ที่แท้จริง เกี่ยวกับหวังตงเอ๋อว่า พ่อของหวังตงเอ๋อกลับมา และพบว่าอาการบาดเจ็บลึกในตัวของเธอถูกกระตุ้น ฮั่วหวีเฮามีส่วนร่วมในการกระตุ้นอาการนั้น และหากเขาไม่ได้พยายามไปตามหาสมุนไพรดอกฤดีอาวรณ์เพื่อช่วยเธอ เขาคงถูกฆ่าไปแล้ว นิวเทียนและคนในสำนักฮ่าวเทียนรักและห่วงแหนหวังตงเอ๋อราวกับลูกหลานของตน จึงต้องการปกป้องเธอจากทุกสิ่งที่อาจทำให้เธอเจ็บปวด นิวเทียนเผยด้วยว่าสำนักฮ่าวเทียนคือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับหวังตงเอ๋อในการฟื้นตัว และเธอเท่านั้นที่จะสามารถปลุกตนเองให้ตื่นจากสภาพจิตวิญญาณที่สับสนได้ เขาจึงขับไล่ฮั่วหวีเฮาออกจากสำนักฮ่าวเทียน โดยมีเงื่อนไขว่าหากหวังตงเอ๋อตื่นขึ้นมาเมื่อใด นิวเทียนจะส่งข่าวให้ฮั่วหวีเฮาและหากเธอยังคงเลือกที่จะอยู่กับฮั่วหวีเฮาพวกเขาก็จะยอมรับมัน สุดท้ายนิวเทียนสะบัดแขนเสื้อ พัดฮั่วหวีเฮาและเพื่อนร่วมทางออกจากสำนักฮ่าวเทียน ด้วยพลังที่ไม่ถึงขั้นรุนแรง แต่แน่วแน่ เขาเตือนฮั่วหวีเฮาด้วยความเฉียบขาดว่าหากไม่แข็งแกร่งพอ ห้ามเข้าใกล้หวังตงเอ๋ออีก แม้แต่หวังตงเอ๋อจะฟื้นขึ้นมาฮั่วหวีเฮาก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเอง ก่อนจะได้รับอนุญาตให้อยู่กับเธอฮั่วหวีเฮาตัดสินใจไม่บุกเข้าไปในสำนักฮ่าวเทียน เขายืนสงบนิ่งหน้าประตูถึง สิบห้า นาที ก่อนจะถอยออกมาอย่างเคารพ เขายอมรับว่านิวเทียนพูดถูก ตัวเขาในตอนนี้ยังไม่สามารถปกป้องหวังตงเอ๋อได้ เขาแสดงให้เห็นถึงความสุกงอมทางจิตใจ เมื่อบอกว่าจะกลับไปบ่มเพาะพลัง และเคลียร์ทางเดินให้เร็วที่สุด สวีซานซือและเจียงหนานหนานสังเกตเห็นพัฒนาการในจิตใจของฮั่วหวีเฮา สวีซานซือกล่าวว่าความพ่ายแพ้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ชาย มันหล่อหลอมความกล้าและความแข็งแกร่ง เจียงหนานหนานเริ่มเข้าใจ และยอมรับในเหตุผลของการฝึกฝน และเติบโตของฮั่วหวีเฮาส่วนการจากไปของหวังซิ่วเอ๋อนั้น เธอรู้สึกเจ็บปวด เมื่อเห็นว่าฮั่วหวีเฮายังรักหวังตงเอ๋อมากกว่าตัวเธอ แม้หลังจากตายไปแล้ว มันเป็นในว่าความรู้สึกเธอถูกลืมเลือน เธอแยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อกลับบ้าน และไม่แน่ว่าจะกลับไปที่สถาบันสื่อไหลเคอร์หรือไม่ ต่อมาสัญญาใจของฮั่วหวีเฮานั้น ก่อนออกจากภูเขาฮั่วหวีเฮาหันกลับมามองสำนักฮ่าวเทียน และกล่าวคำมั่นว่าเจ้าต้องหายดีหวังตงเอ๋อข้าจะกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อพบเจ้า ส่วนมุมมองของคนในสำนักฮ่าวเทียนนั้น นิวเทียนและไท่ทาน แอบดูฮั่วหวีเฮาจากหน้าต่าง นิวเทียนกล่าวว่านี่เป็นการตัดสินใจของเรา ระเบิดครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับฮั่วหวีเฮาขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ